สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะก้านยาวกันนะคะนี่ แตกละ หอมเตะจมูกมาก ถุงมือก็ไม่มี เมื่อเช้าปิงหยุด ลงมาก็หอมเลย จะได้เรื่องไหมเนาะเนี่ย มันคือมาแกะยากค่ะเรา แตกแต่ไม่น่าแกะยาก แต่ก็ไม่ง่ายเลย ในการปอกทุเรียน พี่น้องค่ะ แตกแล้วนึกว่าจะปอกง่าย ไม่ง่ายเลย โห กินเนื้อไปเยอะ เตะ แตก เสียดาย ไม่ง่ายอย่างที่คิด เสียวมือ ก้านยาวนะคะ ได้ หอมมากเลย ก้านยาวก้านยาว สามภู สามภูสี่ภูน้อยๆ จักสิเอาจั่งใด มันสิบ่ให้โดนเนื้อ โดนอีกแล้ว โดนเนื้ออีกแล้วจ้า พยายามจะปอกให้เหมือนมืออาชีพแต่มันได้แค่นี้ วิได้อยู่นะ วินั่นไง สวยด้วย น่า น่ากินเหมือนกันนะ เป็นอยู่นะ เราเป็นลูกชาวสวนกับเขาได้อยู่ โอเค ไม่มี เหลือภูใหญ่ อันนี้ภูใหญ่ ปอกทุเรียนมือเปล่า ถุงไม้ถุงมือก็ไม่มี ได้อยู่ อืม ได้อยู่นะ อืม โอ้ย น่ากินมากเพื่อนๆดู ก้านยาวนะคะ ก้านยาว เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ใส่กล่องแล้ว ก็จะประมาณนี้ ได้แค่นี้นะคะ หนึ่งลูก โอเค ใช้เวลาไปหกนาทีนะคะ ในการปอกทุเรียน ได้อยู่ ได้อยู่